สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มาแล้วครับลอตเตอรี่ มีเท่าใดเหมาหมดครับผม งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ครับผม เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เพิ่นใดมาเพิ่นก็อยากเอามาบอกสู่ฟังครับผม เลขฝั่งลาวครับ เลขฝั่งลาวตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวครับ เหมาลอตเตอรี่ไว้แล้ว หลายเหมาไว้หลายแล้วว่าว่าซั่นเถาะ มีเท่าใดเหมาหมด เพิ่นบอกว่า มันเป็นเลขที่เจ้าเลขที่เจ้าของมัก แล้วก็เป็นเลขฝันนำเพิ่นว่า เป็นเลขฝัน เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็น ปู่พญานาค เจ็ดเศียร เพิ่นว่า ฝันเห็นปู่พญานาคเจ็ดเศียร โคดอยู่ ฝั่งแม่น้ำมูล เพิ่นก็เลยบอกว่า สิซื้อตัวนี้ตัวเดียว เพิ่นบอกว่าแล้วแต่ผู้มักเด้อ ผู้ใดมักก็ซื้อไว้ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อเพิ่นเหมาลอตเตอรี่ไว้ค่อนข้างจะเยอะ ทั้งตัวตรง และก็ตัวกลับซื้อไปกลับนั่นล่ะ ซื้อแค่หางเดียวครับ งวดนี้ บ่ซื้อบ่ซื้อตัวใด สิซื้อแค่หางเดียวถือกะถือบ่ถือกะบ่เป็นหยังขอแต่ว่า ให้ได้ซื้อเพิ่นว่าจังซี่นะ เลขที่เพิ่นซื้อตัวเดียวก็คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับ ตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียว สิบ่ซื้อตัวใดอีกแล้วสิซื้อแค่ตัวนี้ตัวเดียวสิทุ่ม ใส่ตัวเดียวตัวละ ห้าพัน ตัวละหมื่นก็สิซื้อหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตัวเดียวเม็ดเดียว ลองครับมั่นใจ เพิ่นว่ามั่นใจบ่ได้มั่นใจว่าสิถือได้เพิ่นมั่นใจเลขตัวนี้ แล้วเพิ่นก็มักเลขตัวนี้สุดใจเลยเพิ่นว่า อ่ะก็ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกแปด เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะบ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ครับว่าเลขสิมาตัวใดแต่ผู้ใดมีเลขบ่าวหน่องก็มาบอกสู่ฟังเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็น ปู่พญานาคขดอยู่ข้างแม่น้ำมูล มูลลึกแม่น้ำโขงนี่ล่ะเพิ่นว่าสองฝั่งนี่ เพิ่นว่าอยู่ตรงระหว่างกลางระหว่างแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขงเพิ่นว่า บ่าวหน่องก็ยังงงๆอยู่ว่าแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขงเป็นจังใด สิมา จะลดกันเพิ่นว่า อันอยู่ อยู่อยู่ข้าง สิจังใดล่ะเพิ่นว่าสิเป็นตะลิงก็บ่แม่นอิหยังประมาณนี้ ไอ้องค์ปู่นั่นโตสีออกโตโตสีดำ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 เขียวเขียวประกายเพิ่นว่าจังซี่นะ ตานี่เป็นออกสีแดงๆดอกเพิ่นว่า แต่ว่าบ่ได้หายบ่ได้หยังเด้เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบอกเพิ่นก็เลยสิเพิ่นก็เลยบ่ฮู้เพิ่นก็ไปเดาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นตีเป็นตัวใด ตีเป็นจังไดแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิซื้อ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตัวเดียวเม็ดเดียว ตัวละหมื่นก็สิซื้อแล้วว่ะ แต่ว่าเราซื้อไว้แล้วตอนนี้ ประมาณ ห้าหรือหกพัน เพิ่นบ่ได้ซื้อหม่องเดียวเด้ เพิ่นซื้อกระจายกระจายกระจายมีจักแม่เพิ่นก็ซื้อไว้เบิดมีจักหม่องเพิ่นก็ซื้อไว้เบิดเพิ่นบ่ได้ซื้อหม่องเดียว เดี๋ยวคนสิว่าโอ้ยซื้อเลขหลายปานนี้ไผสิไปจ่าย เพิ่นมียี่สิบคนเพิ่นก็ซื้อยี่สิบหม่องครับเพิ่นบ่ได้ซื้อหม่องเดียว บ่าวหน่องคือกันบ่าวหน่องก็บ่ได้ซื้อเลขหม่องเดียวบ่าวหน่องก็ซื้อ มีหม่องมีหม่องใดที่ ที่ซื้อได้บ่าวหน่องก็ซื้อเพราะว่าหยังกระจายความเสี่ยงครับ กระจายความเสี่ยงเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังได แม่นบ่ล่ะ ก็บอกบ่ได้แม่นบ่สมมุติหม่องนี้พลาดมันก็ยังเหลืออีกหม่องนึงหม่องนี้พลาดก็ยังเหลืออีกหม่องนึง นี่เพิ่นสิซื้อแบบนี้ครับเนี่ยเคิ้นว่า คนซื้อเลขเป็นบางคนตุ่มใส่หม่องเดียว ถ้าหายก็คือหายจ่อยไปเลย ประมาณนี้เราว่ามันบ่ มันบ่ดีดอกมันเสี่ยงเกินไปแล้วว่า เราก็ซื้อสมมุติเราเราเรามีอยู่สิบคนจังซี่เราก็ซื้อกับสิบคน คนละพันคนละห้าร้อยจังซี่คนละห้าร้อยคนละห้าร้อยคนละพันจังซี่ มันก็รวมบัดเอามารวมกัน มันก็เป็นเลขเลยเป็นยอดหลายคนก็เลยว่าหลายคนก็งงๆครับว่าเป็นหยังคนซื้อเลขหลายปานนี้ซื้อตัวละหมื่นตัวละห้าพันตัวละพันเป็นหยังเขาคือจ่าย คือจังบ่าวหน่องสิสมมุติบ่าวหน่องสิซื้อตัวนี้ ห้าร้อยจังซี่ บ่าวหน่องก็ซื้อผู้นี้ร้อยหนึ่ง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  ก็สิซื้อแบบนี้ ก็สิบ่ซื้อตุ่มหม่องเดียวกระจายความเสี่ยง <laughs> เอาลองกันครับเด้อเลขของ อันเจฝั่งลาวเพิ่นครับตัวเดียวเม็ดเดียว หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับ มักแห้งบ่าวหน่องเพิ่นว่า เลขนั้นมาหลายโพดแต่ว่าบ่ซื้อสิยืนพื้นเอาตัวนี้ตัวเดียวว่าซั่น อ่ะแสดงว่าเพิ่นมั่นใจของเพิ่นครับตัวเดียวเม็ดเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อ่ะลองเบิ่งบ่าวหน่องก็ว่า รอบนี้บ่มีเลขสามตัวบ่ บ่บ่มักเพิ่นว่า บ่มักเลขสามตัวสิเอาแค่เลขสองตัวนี่มันถือก่อนแล้ววะ เพราะว่าเลขใหญ่นี่มันก็บ่เข้ามาหลายงวดส่วนมากมันสิเข้าย้อนหลัง สองศูนย์เก้านี่เข้าย้อนหลังเพราะนั้นตามไปเบิ่งได้เลยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสิบหกพฤศจิกายนหนึ่งธันวาคมสิบหกธันวาคมสองศูนย์เก้ามีทุกงวด แต่ว่ามันมาออกงวดวันที่สองมกรา ถามว่าได้บ่เราก็ได้อยู่ แต่ว่าได้บ่หลาย เพราะว่ามันบ่แม่นโตเต็งของเพิ่นโตเต็งของเพิ่นน่ะเพิ่นอัดเต็มที่ครับ แต่ว่าโตสองศูนย์เก้านี่ อัดบ่เต็มที่เพราะว่ามันบ่เป็นโตมักแค่ว่าโตตามของเพิ่นซื่อๆหลายคนยังตามเลขตัวเก่าบ่าวหน่องถาม ถามหลายคนหลายคนบอกว่าเลขตัวเก่าก็ยังตามอยู่ เลขใหม่ก็ซื้อเลขตัวเก่าก็ซื้อ บางคนว่าซื้องวดหนึ่งบ่ออกเซาตามซื้อสองงวดบ่ออกเซาตามบางคนตามสี่ห้างวดตามจนออกก็มี ที่ทำถามเบิ่ง หาหนึ่งงวดว่าหั่นน่ะ หลายคนก็ตามมางวดหนึ่งสองงวด แล้วก็ ศูนย์เก้าศูนย์เก้านี่คนซื้อหลายครับ แต่คันแต่คันออกเก้าสองนั่นบ่ คนแห่งสิถือหลายแห่งเพราะว่าคนมักเลขเก้าสอง หลายกว่าศูนย์เก้า ก็ลองมั้งครับงวดนี้ ก็บ่มีผู้ใดบอกได้คือเก่าเนาะครับเนาะอ่ะย้ำเลขของเลขเจฝั่งลาวอีกรอบนึงครับผมหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับผมตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวตัวละหมื่น เลขสามโตบ่เน้นเน้นเอาสองโต มักแค่นี้แล้ววะ งวดนี้มักแค่นี้ อ่ะมักไผมักมันเนาะจังใดก็เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางผู้ใดมีเลขอิหยังก็เอามาแบ่งปัน กับบ่าวหน่องได้เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะมาเว้าลงช่อง ขอเป็นฝัน ขอเป็นฝันดีกว่าเนาะ คันเอาเลขอาจารย์นั่นอาจารย์นี่มาเว้าบ่าวหน่องเว้าบ่าวหน่องบ่เว้าเด้บ่าวหน่องเบิ่งซื่อๆบ่าวหน่องบ่เว้า จังใดก็มารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเดี๋ยวบ่าวหน่องสิขอเลขตะไคร้ให้พี่สมแล้วสิขอเลขต่องวดให้เจ้าของนำแล้วก็หลวงปู่สวง บ่ทันได้ไปจุดธูปให้พี่เพิ่นอยู่ เพิ่นก็ถามมาอยู่ว่าอย่าลืมเลขพี่เด้อว่าซั่นขอหลวงปู่ให้แหน่เพิ่นเฮ็ดบุญอันมานำถวายอัน สร้างกระท่อมหลวงปู่ บ่าวหน่องก็ขออนุโมทนาบุญครับทุกๆคน ทุกท่านทุกๆท่าน ที่ร่วมบุญกันมา ถ้าผู้ใดอยากร่วมบุญนำกันบ่าวหน่องยินดีครับเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่าวหน่องบ่ว่าครับแต่ว่ามีบุญหยังบ่าวหน่องก็มาบอกกันนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุ จังใดก็งวดนี้วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดเฮาก็มารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาช่วงนี้อากาศหนาวครับ ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเลยนะครับเด้อเฮ็ดหยังก็ ให้ระมัดระวังนำนะครับเนาะช่วงนี้อากาศมันหนาวบางเทื่ออาจจะเป็นไข้เป็นหนาวได้จังซี่เนาะครับเนาะบ่าวหน่องครับเป็นห่วงครับจังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านไปนำกันครับผมสวัสดีครับ